ก็สวัสดีชาว Infestation New T Newz ทุกท่านนะครับ ก็อยู่ผมไก่ XD TH นะครับ วันนี้ก็อยู่มาอยู่ที่เมืองลับนะครับ เมืองเอาไว้ฟาร์มกล่องนั่นเอง ไอ้กล่อง ไอ้ตึกนี้ก็จะมีพวกสไนที่สามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็มีปืนพวกชุดเกราะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่าเมืองลับนี้อยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยอยู่ด้านบนนอลาดเลยครับ เท่าที่ผมเห็นก็มีอยู่ประมาณสามจุดนะฮะ จะมีตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งครับ เท่าที่ผมเห็นนะ อาจจะมีอีกผมไม่รู้นะฮะ เนี่ยก็ให้ทุกคนไปฟาร์มกันดูนะครับ เห็นบางคนก็ได้สไนนะ เปิดกล่อง แต่ผมไม่เคยได้นะ เดี๋ยวขอเคลียร์ผีสักครู่นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเคลียร์ผีเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราลองวิ่งเปิดกล่องกันดูเลยฮะ ว่าได้อะไรบ้าง จากเมืองลับพวกเนี้ย ไบสัน โอเค เราก็เจอกล่องที่สองแล้วนะฮะ ได้ชุดเกราะสองชุดเลยฮะ โอ้เมืองลับนะ โอเค เราก็เจอกล่องที่สามแล้วนะฮะ กระสุนไบสัน โอเค เก็บวิ่งบอสได้ฮะ โอ้กล่องนี้กล่องดีนะ กล่องเขียว ได้เกาะมา แล้วก็ เอ เค หมวกนะฮะ เอ็ม พี ไฟว์ ก็เก็บไว้ยิงบอสได้ฮะ ทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าทำไมบางทีมันก็ลาก มันต้องลากเอา โอเค กล่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมลืมนับเลย โอเค กล่องต่อไปนะฮะ ได้ เอ เค เอ็ม นะฮะ เอ เค เอ็ม ตัวนี้ดีมากเลยนะ ยิงแรงอะ แถมคมด้วย โอเค กล่องต่อไปฮะ อู้ เอ็ม สี่ สองกระบอกเลย เก็บไปยิงบอสได้ครับ พยายามหากล่องให้ทั่วตึกนะครับ มันจะได้ อ๋อ โอเค เจออีกหนึ่งกล่องละ เอ็ม สี่ เอ เค โอ้ เอ็ม สี่ ออกดีไหม ไม่มีสไนเลย โอเค กล่องสุดท้ายก็จะอยู่บนตึกนะครับ นี่เลย มีผีนอนอยู่ ผมจัดการก่อน โอ้ เอ็ม สี่ อีกแล้ว โอเค ก็จริงๆก็ได้หลายกระบอกอยู่นะครับ แต่ผมเก็บกระสุนไว้ยิงบอสดีกว่า ได้ปืน เอ็ม สี่ มาสี่กระบอกฮะ เกาะแล้วก็ชุด เกาะอีกสามหมวกหนึ่งฮะ แล้วใบสันเอาไว้ยิงบอส เอ็ม พี ไฟว์ ยิงบอส แม็กยิงบอส ได้ เอ เค เอ็ม มาเลยครับ ปืนดีฮะ แรง ก็จะประมาณนี้ครับ เหลือเมืองลับแลก็ขอให้สนุกกับการฟาร์ม ขอให้ได้สไนทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ